ยังอยู่ยังอยู่จับกำลังลองตีกันแมงมุมอยู่
เฮ้ยตีได้ตีได้ ตีใหญ่ได้ตีใหญ่ได้
เฮ้ยมันมามันมาแล้วมันมาแล้ว
<laughs> ไอ้จ้า
เฮ้ยมัน
<laughs> ไอ้จ๋าไอ้บอลวิ่งลงวิ่งวิ่งตกวิ่งให้ตกแล้ววิ่งมานี่ไอ้เปลี่ยนโอ้ยกูโดนโจมตี กูโดนโจมตี
ไปฉายหายไปแล้วนะ
โยกด้วยครับน้องจาบโยกด้วย ดีครับ หนึ่งสองสามสี่อ้าวหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
อย่าหยุด ลัสบีโนเฟีย
หาของไหมครับ
เอาละครับเดี๋ยวท่านเดี๋ยววันนี้เอ้ยเดี๋ยวนะใครซื้อได้สั่งซื้อของอะไรปะ
หาของไหมหาของ ไม่
ไม่เลยครับ
เดี๋ยว
เปลืองตังค์ไอ้เหี้ย
จะสั่งก็ได้
เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะเออเป็นพี่เลี้ยงน้องจาบนะผมจะ
สิบบาท งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวกูสั่งให้
ตามไปแล้วก็คอยแนะนำ นะฮะ
ใครใครจะไปกับใครกับกูสิ
นี่ไงก็ให้ยิมจูเนียร์พวกเราแบบ master ไปบอสไป
master เลยเหรอแบบข้าม senior เลย
เออ
ไปเข้าไปครับ เชีย
มันจะมีอะไรไหมเนี่ย
ไม่มีเอ้ยไหนประตูเนี่ยตรงเนี้ยประตูมีประตู
ทำสแกร์มีปะ
อ้าอ้าอ้า ไม่มีอะไร
อืม สัตว์ ไปเลย
นี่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 ลองมามามาห้องนี้นี่ คลิกขวาเนี่ยโหเห็นของเต็มเลย
เออเออว่ะ
อ๋อกูว่ามันออกมันออกแน่เลย เนี่ยมันออกมาทางนี้แน่เลย อยู่ตรง ดี ไนน์ กับอะไรเนี่ย
ว่าอะไรไม่รู้ไล่อยู่
<laughs>
<laughs> โอ้ยมันโดนแล้ว
เกิดเกิดอะไรขึ้น
โอ้โอ้กูโดนไปสองหมัดจากตัวอะไรไม่รู้กูหนีมาคนเดียวไม่รู้ไอ้บอสมันหนีทันหรือเปล่า
ไอ้บอสตายเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ดูดูจอดิดูในจอดูในจอ
อุ้ย
ละละไป
<laughs>
คืออะไรอันนี้คืออะไรมัน
ไม่
นิ่งเลยไม่เห็นอ่ะนิ่งเลย
มันนิ่งไง
นี่อ่ะดิ
แล้วจะถามมันยังไงอ่ะต้องต้องใช้วอกกี้ทอกกี้อ่ะนะ
ใช่
ใช่ใช่เดี๋ยวเราซื้อมา
มาแล้ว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 
ฮัลโหลสวัสดีครับพนักงานใหม่
สวัสดีครับ
<laughs>
ผม
อะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับ
บอสบอสสองครับ
บอสสอง
โดนอะไรมาวะ
แล้วบอสหนึ่งไปไหนอะ
กูไม่ได้ กูไม่ได้โดนสัตว์ประหลาดฆ่าเฮียกูตกกูตกตาย
กูหนีให้นะเว้ย
โถ
ไอ้ควายเยอะ กู
รางมันนึกว่าพื้นมันมีพื้นทุกที่ทุกที่ไง
ไม่ กูก็อุตส่าห์เอ้ยกูแทงให้เลยบอสทำไมไม่รอดวะอี
กูกูตายก่อนที่มึงจะจุกอีก
<laughs>
ล่วงมาลงไปแล้ว
สั่งของมายังอ่ะ
ขึ้นมาทำไม
สั่งแล้วสั่งแล้ว
อ่ะแล้วมึงขึ้นมาทำไม
เดินเดินเล่น
เอ้า เดี๋ยวพ
<laughs> มีอะไรอ่ะ มีอะไรบ้าง ขอด้วยท็อกกี้สั่งเรียนอ่ะสองอ่ะ
ต่องานต่องาน ให้บอสถือให้บอสถือ
ให้จ้าเถือเอาไฟฉายไหมกู
โดน
กูจะเดินตามไกด์เองถือไปเลย
กดตัวกดกดปุ่ม Q กดปุ่ม Q เปิดวอกกี้ทอกกี้
แล้วก็เวลาพูดต้องคลิกซ้ายด้วย ถ้าจะพูดทำท็อกกี้
ฮัลโหล
ฮัลโหลจ้าฮัลโหลจ้าสวัสดีได้ยินไหม
อ่า เออ
เราจะคุยกันได้แล้ว
เอ่อไอ้จ้า
<laughs> โอเค
flashlight แบตหมดเดี๋ยวก็ไปเติมก่อนแป๊บ ตรงนี้ตันนี่นา
ตอนนี้ผมเจอฟิว
ข้างล่างมีอ่ะ
ไป
ให้ผมเดินฟิวพลังงานได้ไหมครับ
เรามาทางไหนวะ
ไอ้เฮียวอไม่ตอบกูไอ้สัส
อ๋อ
โอ้ย
มหนึ่งมหนึ่ง
อะไรนะลืม
เจอฟิวไอ้เหี้ยให้ถอดได้ไหม
เอ่อ
แล้ว
ไปได้ทาง
มึงอยู่แค่นี้มึงไม่ต้องวอก็ได้ไอ้เหี้ย
ไปไปไป ไปได้ทางเดียวเว้ยข้างข้างล่างข้างล่าง ประตูล็อกมึงเจอกุญแจบ้างปะ
ไม่ทางนู้นก็ทางนู้นก็ตันมีแค่ฟิว
ไม่เจอไม่เจอ
อ้าวคิด
ทางนี้ป่ะทางนี้ทางนี้ก็ตันแล้วตันแล้วทางข้างล่างไปไปแล้วป่ะ ข้างล่างเปิดด้วยอะไรเปิดด้วยประตูป่ะ
ข้างล่างติดติดกุญแจ
ประตูแบบ ประตูกุญแจเหรอเหี้ยไม่เจอนะ
เราเจอซีดกลางอะไรอุ้ยอุ้ยทุกคน ทุกคน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงมึงฟิวออกมาเหรอ เอาออกดิเฮียทึบ
อย่าโลกดิอย่าโลกดิอย่าโลกดิ
อะไรอะเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
หยิบหยิบเอาเลย
วิ่ง วิ่ง
เว้งเว้ง
โดนอะไรอ่ะ
เพื่อนวูบไปแล้ว
โดนพึ่งต่อย
<laughs> ตายเหรอ
เพื่อนหน้าทิ่มเลยอ่ะ
เออ
ก็อุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผ่านงานเดี๋ยวให้ผ่านงานเลยถ้าหยิบตัวไปยิ้มได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่าไปจ้ากูว่าแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
<laughs>
ไอ้เหี้ย
หวยแตกทั้งทีมเมื่อกี้เจ้าที่ที่มันใช่ไหมโอเค ไอ้
ปะ
มันบอกให้กูมา
เหี้ย
ต่อเลยว่า
หยิบศพมึงอ่ะไอ้เหี้ย
คือมันคือมันต้องมีคนหนึ่งล่อคนหนึ่งเก็บเว้ยไม่ไปคนเดียวยังไงก็ตาย
ไม่ไหวไม่ไหว จะไปผ่านงานได้ไงงั้นทำอย่างนี้ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวไม่ไหว
เอามาเอามา
แต่อะไรนะ ผมครับผมครับ
เดี๋ยวเราสลับคู่กันบ้างนะครับเดี๋ยวไอ้ไกด์ไปกับคุณจ้าบแล้วกันนะครับผมไปกับ
และ จ้าพี่มาแล้ว
คุณ บอสครับผม ไปครับผมไม่อยากโดนผึ้งต่อย
ไม่
เราจะวิ่งแบบไม่หยุดยั้ง มีภาษาไปอีก
ไม่มีฮะ ตรงนี้เคลียร์เอ้ยมีป้าย yellow หนึ่งอันครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาไปไปดูข้างล่างต่อ
โอ้ยผมหวดได้ด้วยป้ายนี่หวดได้ทุกคน
วะเชี่ยแล้วตันแล้วด้วย ผมเจอทางตันสองทางเลย
เฮ้ยข้างบนขึ้นได้ปะ ข้างบนขึ้นได้ครับคุณบอส
พวกคุณขึ้นบันไดไปใช่ไหม
โอ้
อะไรอะ
ผมเจอเอ่อ
อะไรอะ
กิ้งก่าปากใหญ่ครับ
จะฆ่ามันเหรอ
มีแมงมุมด้วยมีแมงมุมทราบแล้วเปลี่ยนตรงนี้ monster เยอะมากโอ้โห
มันมี monster เยอะมาก
ขอขออนุญาตถอย
easy พวกผมออกมาแล้ว
เขาอยู่ไหนกันอะ
อยู่ที่ยานปะ
ยังไม่มีของมีค่ามากเลยคือมีมีทางมีทางเดียวให้ไปแต่ว่าเต็มไปด้วย monster และขว้างหนาม
จับจับซ้ายมือจับซ้ายมือ
มีกุญแจเหรอ
จับได้กุญแจ
เออมันคือกุญแจอะไรอ่ะ
กุญแจในโกดังนั่นแหละ
ชาร์จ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 วอกกี้
โอ้ย ยังตีกูทำไม
เอ้า
ทดสอบทดสอบ
<laughs> มันตายได้ด้วย
ทดสอบ
ตอนนี้ยังเช้าอยู่ยังเช้าอยู่ผมเรายังไปได้อีก
โอ้ย
ไม่แต่ทางนั้นมันมี monster ไอ้ไอ้ยิ้มต้องฆ่านะ
ก็หยิบไป
เอาเอา
นี่ไงตีแม่ง
กินได้ไง
เออเอาป้ายไปทุบไป
ตีแม่ง
จับไหวจับไหวจับไหว
เหี้ยมันมองไม่เห็นอะไรเลย
จับตีใหญ่แมงมุมได้ป่าวะลองตีดิ
ยังอยู่ยังอยู่จับกำลังลองตีใจแมงมุมอยู่
เฮ้ยตีได้ตีได้ ตีใหญ่ได้ตีใหญ่ได้
เฮ้ยมันมามันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยแมงมุมแมงมุมมา
อ้าวไอ้จับ
เราเสียเราเสียพนักงานใหม่ไปแล้ว มันมีสองตัวมันมีสองตัว
ไอ้จับ
เราเสียบุคลากรไปหนึ่งท่านเราเสียบุคลากรไปแล้ว
ไม่
เก็บศพได้เก็บศพได้ไม่มีมอนไม่มีมอนเก็บดิเก็บดิ เก็บได้นี่กด E ได้นี่กด E ไม่ได้อะ
ก็เก็บไม่ได้
ไม่กด E ไม่ได้ มอนมอนแล้วมอนแล้วมาแล้วมอนมาแล้วมอนแล้วมอนแล้วมอนแล้ว
ว้าย
เว้ย
ว้าย
หนึ่งท่าน
อาเมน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 
เราเสียบุคลากรไปหนึ่งท่านแล้วเอเมน
ผมเสียใจ
ทำไมมาแค่
ผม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 เสียใจครับ
<laughs>
จะจ๋าน่าจะยังไม่เคยรู้มาก่อนว่าเราสามารถไว้อะไรเพื่อนได้เอาทุกคนไว้อะไรเพื่อนโชว์หน่อย
เอ้เอ้โหเราขาด boombox เดี๋ยวรอบหน้าเราต้องมี
ชะชะชะ เอชะ ชะชะชะ เอชะ
มึงไม่เอายานขึ้นเลยนะ
อ้าว ขึ้นเลย บายบายเสร็จเรียบร้อย สวัสดีครับพนักงานจ้าบสอง
เหี้ย
กูบอกให้ถอยด้วยกูบอกให้ถอยด้วยไอ้เหี้ยไม่กันเนี่ย
เราว่า มันบอกให้กูตีเลยอ่ะ
มันใจมันสู้
แล้ว
คนที่บอกให้ตีก็คือเนี่ยไอ้
ไอ้เหี้ยมันบอกให้กูตี
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยมึงชี้มันกดเลขสองชี้มัน
น้องน้องจ้าบเก็บของไปขายเนี่ยเก็บเก็บเก็บมาเก็บมา เออ
ฮะ
แบกของนั่นแหละนั่นแหละมันมันมันของชิ้นใหญ่อะมันเลยแบกได้แค่ชิ้นเดียว
วางของวางของนี่แค่นั้นแหละ
วางของอ่าจ้าบกดกดกิ่งรัวๆไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มา
รัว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 เลยรัวรัว
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เพลงมันพูด
แบบนึงไอ้เหี้ย
แง่แง่
ทุกคนได้เดินถอยหลังออก
<laughs>
ไอ้สัตว์หันหลังมาแม่งถอยหมดเลยเหี้ย เหลี่ยม เหลี่ยมจัดไอ้เหี้ย เฮ้ยอย่า
กดสองครั้งกดสองครั้ง มันไม่มาจนกว่าเราเอาของเราไปขายอะ
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรเนี่ยก็ปกติเลยจ้าบ
แล้วสรุปขายได้ไหมเนี่ยขายไหมเนี่ยกดไหม
คิดไปเอง อ่า
เออได้แล้วไป ไปขึ้นยานเลย
ผมซื้อของลดราคาอยู่ครับผมซื้อของลดราคาอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยภู ดูนี่ดูนี่ดูนี่ เอาไม่ไม่กดนะไม่กดนะ
กลัวกลัวกลัวเฮ้ย
ใครจะไปกับใครกูมี
เออขึ้นไปข้างบนก่อน
กูไปกับไกด์
เอาเฮียแล้ววอกกี้ทอกกี้
แก้ว <laughs> ถ้ามันอู้อยู่ข้างหลังก็ไม่รู้ดิ
ส่ง ส่งบอสไปกับไกด์เอ้ย
กูเดินช้า
พ่วงไงถือพ่วงไงส่งบอสไปกับจ้าบไป ไปกับไกด์
ปะ เอ้ยกูแล้วกูไม่มีไฟฉายใครมีไฟฉายเอามัน
อยู่ที่อยู่ที่นู่นวะโอเค
อันนี้นี่ทางออกนี่อ่ะเฮ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยสัส ปะจับไปดึงฟิวเลย ปิด
แต่กูถือป้ายอยู่ดิ
ปิดปิดประตูหาพี่มึงเหรอ จับขวดมันดิไอ้เหี้ยเนี่ยขวดไอ้เหี้ยนี่ดิ
<laughs> ช้าช้า
ไปดึงฟิวเหรอ
อ้าว สั่งให้มันดึงฟิลดิ
โคตรอ้ำ
อียังไม่ออกเลยอยู่ที่เนี่ย
ลองลองเข้าไปดูใหม่แล้วเพราะว่าดึงฟิวออกมาแล้วอะ
หลอนเลยนะทีเนี้ย
<laughs>
เข้าอยู่ไหนวะ
ขึ้นไปทำไมอยู่ตรงนี้
เร็ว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 
เอา
อะไรวะ เมื่อกี้เหมือนโดนตัวอะไรตีเลยอะ
ใช่ใช่จับใช่ใช่ใช่จับใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ไอ้สัตว์มึงใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ได้ยินเสียงเหรอไอ้สัส มึงดู
ไอ้บอสอะ
หายไปแล้วไงโดนแดกไปแล้ว
ไอ้บอส
<laughs>
ไม่ไม่เมื่อกี้เนี้ยคือกูได้ยินแล้วแต่แบบมึงพวกมึงงุ้งยิงงุ้งยิงอะไรกันมันห้ามเสียงดังเจอตัวเมื่อกี้นี้
ไอ้เหี้ยตายหน้ายาน
ไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่ปิดประตูกูก็รอดแล้วไอ้สัตว์เอ้ยปิดทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่เว้ยไม่กูจะบอกอะไรให้นะถ้ามึงเปิดประตูนะตายหมดอ่ะ
ไม่ทันจริงๆวะพี่เนี่ยแบบต้องปิดเลย
ไอ้เหี้ยกูจะพ้นประตูอยู่แล้วอ่ะไอ้สัตว์เอ้ยไม่ไอ้
เออ
คือ
จ้ามาอยู่นอกประตูด้วยซ้ำเมื่อกี้
แต่จ้ามันถึงประตูด้วยไหมเมื่อกี้
เออ
ก็ไม่มันแดกกูมันเลยรอดไอ้สัตว์
เนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ยปิดปิดต่อหน้ากูเลย
ตัวอะไรวะ
มันเป็นหมานะมันคือแบบถ้าเจอปุ๊บยังไงก็ตายเป็น
กูปิดเองเลยแหละเมื่อกี้
มันต้องเงียบ
ส่งไอ้นั่นมาแล้ว เดี๋ยวจะมีอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวจะมีรอบ
เต้นเร็ว เออเออเออกดเลขหนึ่งกดเลขหนึ่งกดเลขหนึ่งเออเออ
ชะ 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 ชะวู้
นี่อะไร
เหมือนเด็กโปกถือลูกอมอะเลย มึงเคยเห็นเด็กโปกถือลูกอมปะ
ห้องมีของมีมอน
ดูดูจ้าก่อนดูจ้าก่อนดูจ้าก่อน
ระวังไว้ด้วย มึงเข้าไปแล้วเปิดประตูอีกฝั่งได้ เราได้เสียพนักงานไปหนึ่งนายแล้ว
ไม่นะ
พนักงานนั้นล่วงลงไปแล้ว
จ้าม
เดี๋ยวกูเอ้ยเดี๋ยวกระโดดให้
เออโชว์โชว์ให้วิญญาณของจ้ามดูหน่อยดิ
อ่ะเอาวอกกี้ก่อน
อ่าทราบแล้วเปลี่ยน ตอนนี้
อย่าไปห้องนั้นอย่าไปห้องนั้นห้องนั้นมีห้องนั้นมีห้องนั้นมีไอ้ควายโอ้ยห้องนั้นมีของห้องนั้นมีคนห้องนั้นมีเอ็น
ในในห้องนั้นมีคนเหรอ
ไม่มีเฮ้ยเจอของแล้วแต่มันจะกลับไงอ่ะ
หันหลังมาเอ็ ห้องนั้นมีสัตว์ประหลาดบอยบอส ตัวแดงๆ
ไอ้บอส
เฮ้ยมอน
มาแล้ว บอสโดนแล้ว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 
ไอ้จ๋าไอ้บอสวิ่งลงวิ่งวิ่งตกวิ่งให้ตกแล้ววิ่งมานี่นี่เออตกตกไปเลยเออนั่นแหละ อ้า ไกลกูโดนแล้วไกลกูโดนแล้ว
กลับด้วย ยังอยู่ไหม
ทราบแล้วเปลี่ยน ทราบแล้วเปลี่ยนตอนนี้ไม่มีใครรอดเลย แล้วก็มีมีกอฟ้าไล่ตุ๋ยหลังกูอยู่ตอนนี้กูกำลังแบก V Turbo เอ่อ V Engine กับฐาน เปลี่ยน
กำลังไปนะเปลี่ยน มามามา
ไหนเชี่ย กอฟ้าน่ากลัวสัตว์มันมันเดินตุ๋ยมันเดินแบบมันย่องมาข้างหลังกูเว้ยแล้วพอกูหันไปมองอะมันยืนแล้วก็ทำตาโบใส่ไอสัตว์น่ากลัวเฮีย
ไม่เมื่อกี้เนี่ยที่กูบอกก็คือไอ้นั่นแหละก็คือไอ้กูบอกผิดคนไอ้เหี้ยห้องเป็นช่องไอ้บอสไปแต่ไอ้บอสมันนำห้องไปนะห้องนั้นที่กูบอกว่ามันมีของมันมี enemy ไอ้แบบ
เออคือคือไอ้บอสอะมันโดนตะขาบรัดหัวไว้กูก็เลยบอกว่าไอ้บอสมึงตกมึงกระโดดตกลงไปเลยตะขาบจะได้ตายด้วย
อย่างน้อยมึงก็ได้สู้นะไอ้สองคนน่ะอีกคนนึงแม่งไอ้แบบวัดกับ วัดกับเหวไอ้เหี้ยเอ้ย lazy people ยิ้มว่าไง
สวัสดีครับบอสสามั
สวัสดีคร บ
พนักงานใหม่วันนี้
เราวะ
เฮ้ยมึง
ไอ้เชี่ยเสียเงินตั้งร้อยหนึ่ง
มึงตอนตอนมึงตายมึงเห็นมึงเห็นมอนแม่งย่องมาข้างหลังกูปะ
ตอนไหนวะ
คือคือตอนไอ้บอสตายแม่งมีกอฟ้าอะย่องมาอยู่ข้างหลังกูอะแล้วกูตกใจแล้วกูวิ่งยับเลยอะ
ไม่คือกูทิ้งวอกกี้ให้ยิมไปแล้วเว้ยแล้วกูนึกว่ากูจะตกไงกูก็ทิ้งไว้แล้วไอ้เหี้ยไอ้ไกด์มันเตือนว่ามีมอนแล้วไม่บอกไอ้เหี้ยมึงไม่บอกกูต่ออีกที
คือกูบอกแล้วแต่กูไม่รู้จะบอกยังไงฟังไม่ฟังไม่เข้าใจไอ้เหี้ย
บอกว่ามีมอนห้อง ห้องข้างหน้ามันมีมอนกูก็บอกอยู่แล้วมึงก็เดินเข้าไปในห้องที่กูบอกกูบอกแต่แรกแล้วห้องนั้นมีมอนไอ้เหี้ย
เออ
อ้าวก็นึกว่าอยากได้ของ
ก็ใช่กูบอกมีของมีมอนกูก็พูดไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไปฉายหายไปแล้วนะ
โยกด้วยครับน้องจาบโยกด้วย ดีครับ หนึ่งสองสามสี่อ้าวหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง <laughs> เฮ้ยเอาเอาอะไรมาทุบหัวเฮียนี่ทีดิรำคาญว่ะหนูหูชิบหาย โยกเยอะกว่านี้ครับโยกเยอะกว่านี้ <laughs> สายเอวด้วย <laughs> เอาละพอได้แล้วมาตั้งใจทำงานกันดีกว่าทุกคน
เตอร์
วอหนึ่งเรียกวอสองทุกอย่างพร้อมไหม
ออเปอเรเตอร์
อืมมีไฟฉายอันเดียวนะ
สั่งมาแล้วสั่งมาแล้วสั่งมาแล้ว
วอหนึ่งเรียกวอสอง
ขออเปอเรเตอร์ ขออเปอเรเตอร์คนหนึ่งเป็นเป็น
มากูเป็นเอง
ขอขอ
go go go
อ่าบอสเป็นเห รอ
go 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 go
อาจารย์ไปเวเตอร์ก็ได้ปะ
อ่า
อ่าวอหนึ่งอ่า
เออ
อ่าวอสองระวังหมาด้วยเด้อ
โอเคดีเลย
คอยคอยมันคอยคอยมันปิดประตูด้วย
ลองสแกนขวา
อ่าเดินกลับมาเดินกลับมาทุกคนมีมีเอ่อมีกุญแจ โอ้ย เอ่อผมโดนโจมตีผมโดนโจมตี
ใครโจมตีใครโจมตี
ผมโดนโจมตี
ช่วยช่วยช่วยแบกหน่อยข้างเต็ม
ไกด์โจมตี ตรง
ช่วย
ตรงนี้เคลียร์ไหม
ช่วยแบกหน่อยเต็มแล้ว เต็มแล้ว
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ มี turret หนึ่ง turret และมีของมีค่าสองชิ้น
เยี่ยม
ตรงอ๋อไอ้จ๊าบ
ไปหาไกด์ด่วน
ข้างหน้าไอ้จ๊าบไอ้จ๊าบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จ๊าบตกตึกตายเปลี่ยนโอ้ย
ๆเฮ้ยข้างหลังข้างหลังมึงข้างหลังมึง
กูโดนโจมตี กูโดนโจมตี
วิ่ง
มันข้ามมาได้ไงวะไอ้จ๊าบไอ้เหี้ย
เออ ไอ้เหี้ยไอ้ไก่อะ
ไอ้เหี้ยมันข้าม
<laughs>
มันข้ามเหวมาแดกกูได้ไง
งง
ไอ้เหี้ยกูตกใจ
เอ้ว
เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยตัวตัวเหี้ยนั่นน่ากลัวสัตว์อ่ะ กูกลัวกูก็จะบอกให้มึงรีบหนี ไอ้เจ้ามันเดินมาแล้วแล้วมึงก็ล่วงไปเลย
ไอ้เหี้ย มันกระโดดไม่ได้ตรงนั้น
ซีพีโพ เอ็มโอ อี
สวัสดีครับ
เหลือจะชื่อ
อ้าว
ผม yimmy สองครับ
สวัสดีครับ
เหลือจะชื่อ
โอ้มึงไอ้เหี้ยเหี้ยมากเลยอ่ะคือกูเห็นมันแบบมันแบบกูเห็นไอ้จ้าบมันหันหน้ามองกูอ่ะและไอ้เหี้ยนั่นแม่งก็แบบโผล่มาข้างออกแบบค่อยๆออกมาแล้วก็มองไอ้จ้าบอ่ะ แล้วเสร็จแล้ว
ตัวอะไรตัวดำเหรอ
ไอ้เหี้ยตัวที่มันกูบอกว่ามันสู้กับคองอ่ะ สกาวอ่ะเออแล้วมันแล้วแล้วแม่ง
อ๋อ
แล้วแม่งพุ่งมาหาจ้าบเว้ยและไอ้จ้าบล่วงก่อนแม่งข้ามมาหากูแดกกูเลยเหี้ย
มันข้ามได้ด้วยเหรอ
เออมันมันมันบิงเลยแหละมันบิงเลยเพื่อนมันบิงมาแดกกูเลย
เนี่ย
ไม่ยินไม่ได้แก้แล้วกูจะบอกว่าคือกูเจอทางออกไว้เพื่อนมึงแต่ว่ามันมี
ตอนนี้
turret มึงต้องแบบใช้
อ๋อใช่
step นิดนึง
ใช้ใช้ไอ้พวกของทุบได้ปะเทเล
ไม่ได้ แล้วเมื่อกี้คือกูบอกว่าเออพวกมึงข้ามมามาฝั่งนี้เลย กูได้ยินเสียงแปลกๆฝั่งตรงข้ามห้องไอ้จ้าแต่ไม่ทันแล้ว กรุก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 อะไรจ้า
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ตายครับ
คือ
โดดไม่ทันนะ
กูเห็นแค่ห้องไกล
คือตอนแรกกูเห็นตัวอะไรคานผ่านไปด้านขวาเว้ย
<laughs>
แล้วกูก็หันกลับไปถามไอ้ยิมมันเห็นหรือเปล่า
กูก็บอกไอ้จ้าบ
ๆเหี้ย
เร็ว
แม่งโคตรพล็อตหนังสยองขวัญเลยอ่ะเหี้ย
กูบอกไอ้จ้าบกลับมาเร็วยังไม่ทันอะไร
<laughs>
เฮ้ยพอนี่สองร้อยเก้าสิบไม่พอ
ตายไม่น่า
ดูดูดู
เอ้ยพอได้ไงอ่ะ
ไอ้นั่นน่ะมึงเห็นปะล่ะไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ฟิวอะฟิวอะ
อืม
ฟิวมันช่วย
ไหนวิ่งไปไหนวิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้อ่ะ
นี่ตรงนี้ โอ้ยข้าว
โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงดูไอ้เหี้ยที่มันซื้อของฟุ่มเฟือยเดี๋ยวเพื่อน <laughs> ซื้อ
อะไรวะ
ซื้อโต๊ะข้าวมาแดกได้ไหมล่ะทั้งนั้นนะ มึงซื้ออะไรมานะ Holy shit a fucking goldfish
อะไรอะ <laughs>
นี่อยู่นี่แล้ว
เอาไปตั้งไหนเอาไปตั้งไหนดิเออ
เอ้า นี่นี่บนนี้โอ้โหไม่ได้เดี๋ยวมันไอ้นี่
นี่นี่
นี่ตรงนี้ตรงนี้
นี่
นี่
เออทำดีนี่ชีวิตจะได้มีชีวิตชีวาเลี้ยงปลา
ไอ้เหี้ยกูกูนั่งดูปลาทองแล้วพวกมึงไปทำงานกันไป
จ้าไปเปลี่ยนชุดเร็ว
ไอ้เหี้ยนี่มันอะไรอันนี้มันโปรสิบสองสิบสองอ่ะห้ามใจไม่อยู่เหรอ
แล้วแล้วตั้งเหลือเก้าบาทไอ้เหี้ย
<laughs>
มึงซื้ออะไรไปหมดเนี่ย
อะไรยานกูอีกอะ
ไอ้ไม่
โอ้โห
Holy shit ไอ้
ห่วงเลย
ดูไฟดีดูไฟดี
เหี้ย
What the fuck?
กูอยากจะ กูอยากจะบ้าตาย
มึงดูมึงดูมึงดูแบบบอมไลท์ไอ้สัตว์บอมไรบอมไรโอ้ย
แม่อย่าให้ไกด์แตะ terminal อีกรอบนะ
เอามัน
อะไรเงินกู
เอามันเป็นล็อกดิเฮีย ตอนนี้เราอยู่ในวาวห้าสิบหก ใจเย็นนะทุกคนเราเราอย่าเพิ่งเอารังผึ้งเราไป
เราไปอย่างอื่นกันปะเราเราไฟไฟฉายกับที่สั่งที่สั่งมันไหน
ไม่ไม่กูต้องไปแล้วอีกต้องหนี
อ่าเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมึงวิ่งตามแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าเอ้าใคร เฮ้ยมีคนปิดแล้วใครมาเปิด
ไม่นะ
เอ้าแล้วใครลงไปใครลงจากยาน
<laughs>
ไอ้ไก่อยู่นอกยาน
What the fuck?
โชคดีเพื่อน
Missing.
เอา
เฮ้ยกูไปเอาของไม่อกี้สั่งของมาอดใจได้ไง
สวัสดีใกล้สอง